การ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง รูปแบบการเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สวัสดีเช้าวันเปิดเทอมวันแรกค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะเรียนเรื่องรูปแบบการเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันที่ห้อง 501
อาจารย์คะ อุปกรณ์พวกนี้คืออะไรหรอคะ
อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูล อุปกรณ์ที่นิยมใช้กันส่วนใหญ่มีทั้งหมด 5 อุปกรณ์ คือ สวิตช์ เราเตอร์ เกตเวย์ การ์ดแลน และโมเด็ม เรามาทำความรู้จักทั้ง 5 อุปกรณ์กันเลย สวิตช์ การทำงานของสวิตช์จะส่งข้อมูลไปเฉพาะพอร์ตที่ใช้ในการติดต่อกับคอมพิวเตอร์ปลายทางเท่านั้น ไม่ส่งข้อมูลกระจายไปทุกพอร์ต ตัวอย่างเช่น หากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ต้องการสื่อสารกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ แพ็กเกจข้อมูลจะมาถึงสวิตช์ จากนั้นสวิตช์จะดูพอร์ตที่ตรงกัน แล้วส่งข้อมูลไปยังพอร์ตที่ถูกต้อง จากนั้นแพ็กเกจข้อมูลที่จะไปคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเท่านั้น เราเตอร์ คืออุปกรณ์ที่กำหนดเส้นทางหรือส่งต่อข้อมูลจากเครือข่ายหนึ่งไปยังอีกเครือข่ายหนึ่งตามที่ UIP เมื่อได้รับแพ็กเกจข้อมูลจากเราเตอร์ เราเตอร์จะตรวจสอบที่ UIP ของข้อมูล และพิจารณาว่าแพ็กเกจนั้นมีไว้สำหรับเครือข่ายของตนเอง หรือมีไว้สำหรับเครือข่ายอื่น หากเราเตอร์พิจารณาว่าแพ็กเกจข้อมูลมีไว้สำหรับเครือข่ายของตัวเอง ก็จะได้รับ แต่ถ้าไม่ได้มีไว้สำหรับเครือข่ายของตัวเอง ก็จะส่งต่อไปยังเครือข่ายอื่น เราเรียนกันมา 2 อุปกรณ์แล้ว มีใครสงสัยการทำงานของอุปกรณ์ไหนบ้างไหมคะ
ไม่สงสัยค่ะอาจารย์
นั้นเรามาเรียน3อุปกรณ์ที่เหลือกันเลย เกตเวย์เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเครือข่ายต่างประเภทเข้าด้วยกัน เช่น การใช้เกตเวย์ในการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ประเภท PC เข้ากับคอมพิวเตอร์ประเภท Macintosh เกตเวย์เป็นเหมือนนักแปลภาษาที่ทำให้เครือข่ายที่ใช้โปรโตคอลต่างชนิดกัน สามารถสื่อสารกันได้ หากโปรโตคอลที่ใช้รับส่งข้อมูลไม่เหมือนกัน เกตเวย์จะทำหน้าที่แปลงโปรโตคอลให้ตรงกับปลายทางเครือข่ายที่ใช้งานอยู่ การ์ดแลนมีลักษณะเป็นแผ่นการ์ดเสียบอยู่บนแผ่นวงจรหลักของเครื่อง การ์ดเครือข่ายที่ใช้กันส่วนใหญ่จะเป็นแบบ PCI ซึ่งจะเสียบกับช่องเสียบแบบ PCI บนแผ่นเมนบอร์ด ทำหน้าที่รับส่งข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีสายที่ใช้เชื่อมต่อเครือข่ายเข้าด้วยกัน เรียกว่าสายแลน โมเด็มเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับสายโทรศัพท์ มีหลักการทำงานแบ่งเป็น2ลักษณะคือ รับข้อมูลดิจิตอลจากคอมพิวเตอร์มาเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลอนาล็อก แล้วส่งข้อมูลไปยังสายโทรศัพท์ แล้วรับข้อมูลอนาล็อกที่ส่งมาจากสายโทรศัพท์ มาเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลดิจิตอลแล้วส่งกลับไปยังคอมพิวเตอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษาเรียนเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลจบแล้ว มีใครมีคำถามบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะอาจารย์
ถ้าไม่มีใครสงสัยนั้นเราไปเรียนคาบถัดไปกันเลย เจอกันที่ห้องเรียน 502 ค่ะ หัวข้อถัดมาเราจะเรียนเรื่องช่องทางที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูล มีใครรู้จักช่องทางที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลบ้างไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะอาจารย์
เรามาทำความรู้จักช่องทางที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลกันเลย
สายแกนร่วมเป็นสายสัญญาณที่มีสายทองแดงเป็นแกนกลาง หุ้มด้วยฉนวนเพื่อป้องกันไฟรั่ว จากนั้นหุ้มด้วยลวดทองแดงถักเป็นร่างแหเป็นตัวกันสัญญาณ และหุ้มชั้นนอกด้วยฉนวนพลาสติก ลักษณะของสายเป็นแบบกลม ใช้สำหรับสัญญาณความถี่สูง สายแกนร่วมที่พบในชีวิตประจำวัน เช่น สายอากาศโทรทัศน์ สายตีเกลียวคู่ประกอบด้วยเส้นทองแดง8เส้นจำนวน4คู่ หุ้มด้วยฉนวนพลาสติก พันบิดกันเป็นเกลียว เพื่อลดการรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากสายข้างเคียงภายในเคเบิลเดียวกันหรือจากภายนอก ทำให้สามารถส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูง ระยะทางไกลหลายกิโลเมตร สายตีเกลียวคู่มี2ชนิดดังนี้ 1. สายตีเกลียวคู่แบบไม่ป้องกันสัญญาณรบกวนหรือชนิดไม่หุ้มฉนวน 2. สายตีเกลียวคู่แบบป้องกันสัญญาณรบกวนหรือชนิดหุ้มฉนวน สายใยแก้วนำแสงทำด้วยใยแก้วหรือพลาสติก แกนกลางประกอบด้วยเส้นใยแก้วหรือพลาสติกขนาดเล็กหลายๆเส้นรวมกัน มีฉนวนหุ้มชั้นนอก ใช้แสงในการสื่อสารข้อมูล ทำให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่สามารถรบกวนได้ มีคุณภาพการส่งสัญญาณสูงกว่าสายสื่อสารทุกประเภท ปัจจุบันสายใยแก้วนำแสงเป็นตัวกลางนำสัญญาณที่สำคัญในการสื่อสารข้อมูลดิจิทัล
มีใครมีคำถามเรื่องสายแกนร่วม สายตีเกลียวคู่ และสายใยแก้วนำแสงบ้างไหมคะ
อาจารย์คะ โทรศัพท์มือถือใช้สัญญาณอะไรคะ
สัญญาณบลูทูธค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องที่เหลือกันเลย
สัญญาณวิทยุเป็นการสื่อสารข้อมูลจากสถานีที่มีอุปกรณ์สำหรับส่งข้อมูลเสียงในรูปแบบสัญญาณวิทยุที่ใช้อากาศเป็นตัวกลางในการส่งสัญญาณวิทยุไปยังอุปกรณ์รับข้อมูลปลายทาง เพื่อทำการแปลงสัญญาณวิทยุให้แสดงเป็นข้อมูลเสียง สัญญาณบลูทูธเป็นระบบการสื่อสารของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบสองทางที่ใช้เทคนิคการส่งคลื่นวิทยุระยะสั้นเป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ต่างชนิดกัน โดยปราศจากการใช้สายสัญญาณเชื่อมต่อบลูทูธสามารถเชื่อมต่อในระยะทางใกล้ๆไม่เกิน 10 เมตร อุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเช่น โทรศัพท์มือถือกับโน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือกับหูฟังบลูทูธ
มีใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องช่องทางที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะอาจารย์
ถ้าไม่มีใครสงสัยนั้นเราไปเรียนคาบถัดไปกันเลย เจอกันที่ห้องเรียน 503 ค่ะ หัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องรูปแบบการเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ครูจะยกตัวอย่างรูปแบบการเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ที่เป็นที่นิยมนำมาใช้กันส่วนใหญ่ มี 5 รูปแบบ เราไปเรียนกันเลย
รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบบัส เป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องบนสายสัญญาณหลักเส้นเดียว ที่ปลายทั้งสองด้านปิดด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าเทอร์มินัล ไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อ ข้อดี สามารถติดตั้งได้ง่าย เนื่องจากเป็นโครงสร้างเครือข่ายที่ไม่ซับซ้อน ข้อเสีย หากสายแกนหลักเกิดชำรุดหรือขาด เครือข่ายหยุดชะงักในทันที กรณีเกิดข้อผิดพลาดบนเครือข่าย จะค้นหาจุดผิดพลาดยาก เนื่องจากทุกอุปกรณ์เชื่อมต่อกับสายแกนหลักทั้งหมด รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบวงแหวน เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายเป็นรูปวงแหวน โดยสถานีแรกเชื่อมต่อกับสถานีสุดท้าย การรับส่งข้อมูลในเครือข่ายจะต้องผ่านทุกสถานี โดยมีตัวนำสารวิ่งไปบนสายสัญญาณของแต่ละสถานี ข้อดี แต่ละโหนดในวงแหวนมีโอกาสส่งข้อมูลเท่าเทียมกัน ประหยัดสายสัญญาณ ง่ายต่อการติดตั้ง ข้อเสีย หากวงแหวนชำรุดหรือขาด จะส่งผลต่อระบบทั้งหมด ยากต่อการตรวจสอบ
มีใครมีคำถามหรือสงสัยเรื่องไหนบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะอาจารย์ อาจารย์คะ รูปแบบการเชื่อมต่อชนิดไหนที่มีสวิตช์เป็นจุดศูนย์กลางคะ
รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบดาวค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายการทำงานของรูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายที่เหลือให้ฟัง รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบดาว เป็นการเชื่อมต่อที่มีสวิตช์เป็นจุดศูนย์กลาง ในการติดต่อกันระหว่างทุกโหนดในเครือข่าย แต่ละสถานีจะมีสายสัญญาณเชื่อมต่อกับศูนย์กลาง ไม่มีการใช้สายสัญญาณร่วมกัน ข้อดี หากสายเคเบิลบางโหนดเกิดชำรุดหรือขาด จะส่งผลต่อโหนดนั้นๆ โหนดอื่นๆยังคงใช้งานได้ตามปกติ ข้อเสีย หากต้องการเพิ่มโหนด สวิตช์จะต้องมีพอร์ตว่างให้เชื่อมต่อ เนื่องจากมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่สวิตช์ หากอุปกรณ์สวิตช์เสีย เครือข่ายที่เชื่อมต่อก็จะใช้การไม่ได้ รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบต้นไม้ การเชื่อมต่อจะมีสายสัญญาณแยกออกไปเป็นกิ่งก้านสาขา คล้ายกับต้นไม้ การเชื่อมต่อแบบนี้เหมาะสำหรับการทำงานที่มีการประมวลผลแบบกลุ่ม ภายในกลุ่มจะประกอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆในระดับที่ต่างกันเป็นชั้นๆ ข้อดี รองรับการขยายเครือข่ายในแต่ละจุด รองรับอุปกรณ์จากผู้ผลิตที่แตกต่างกัน ข้อเสีย หากสายสัญญาณแบ็กโบนเสียหาย เครือข่ายจะไม่สามารถใช้งานได้ การติดตั้งทำได้ยากกว่าโทโพโลยีแบบอื่น รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบสมบูรณ์ ปกติใช้ในระบบเครือข่ายบริเวณกว้าง ลักษณะการสื่อสารจะมีการต่อสายหรือการเดินของข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ไปยังโหนดอื่นๆทุกๆตัว ทำให้มีทางเดินข้อมูลหลายเส้น และปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่จะเกิดการล้มเหลวของระบบ ข้อดี ระบบมีความทนทานต่อความผิดพลาดสูง หากสายสื่อสารชำรุดหรือเสียหาย สามารถเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทนได้ ข้อเสีย เป็นรูปแบบที่สิ้นเปลืองสายสื่อสารมากที่สุด ส่งผลให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก
แบบทดสอบหลังการรับชมการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง รูปแบบการเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ แบบทดสอบมี 4 ตัวเลือก ถ้าเลือกคำตอบจะมีข้อความและเสียงขึ้น และเมื่อไม่ได้เลือกคำตอบจะมีข้อความและเสียงขึ้นให้เลือกคำตอบ ไปทำแบบทดสอบกันเลย
อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลชนิดใดที่เป็นเหมือนนักแปลภาษาที่ทำให้เครือข่ายที่ใช้โปรโตคอลต่างชนิดกันสามารถสื่อสารกันได้ 1. เราเตอร์ 2. โมเด็ม 3. การ์ดแลน 4. เกตเวย์
ถูกต้องค่ะ
สายชนิดใดมีคุณภาพการส่งสัญญาณสูงกว่าสายสื่อสารชนิดอื่น 1. สายตีเคียวคู่ 2. สายแกนร่วม 3. สายใยแก้วนำแสง 4. สัญญาณบลูทูธ
ผิดค่ะ
รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายชนิดใดเป็นรูปแบบที่สิ้นเปลืองสายสื่อสารมากที่สุด 1. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบสมบูรณ์ 2. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบดาว 3. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบบัส 4. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบวงแหวน
ถูกต้องค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลชนิดใดที่ส่งข้อมูลไปเฉพาะพอร์ตที่ใช้ในการติดต่อกับคอมพิวเตอร์ปลายทางเท่านั้น ไม่ส่งข้อมูลกระจายไปทุกพอร์ต 1. สวิตช์ 2. การ์ดแลน 3. โมเด็ม 4. เราเตอร์
ผิดค่ะ
ช่องทางที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลชนิดใดเป็นระบบการสื่อสารของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบสองทาง 1. สัญญาณวิทยุ 2. โมเด็ม 3. สัญญาณบลูทูธ 4. เกตเวย์
ถูกต้องค่ะ
รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายชนิดใดเหมาะสำหรับการทำงานที่มีการประมวลผลแบบกลุ่ม 1. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบวงแหวน 2. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบต้นไม้ 3. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบสมบูรณ์ 4. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบดาว
ถูกต้องค่ะ
อุปกรณ์ชนิดใดมีลักษณะเป็นแผ่นการ์ดเสียบอยู่บนแผ่นวงจรหลักของเครื่อง 1. การ์ดแลน 2. เราเตอร์ 3. โมเด็ม 4. สวิตช์
ผิดค่ะ
สายชนิดใดทำด้วยใยแก้วหรือพลาสติก 1. สัญญาณวิทยุ 2. สายแกนร่วม 3. สายตีเคียวคู่ 4. สายใยแก้วนำแสง
ถูกต้องค่ะ
รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายชนิดใด เป็นการเชื่อมต่อที่มีสวิตช์เป็นจุดศูนย์กลาง ในการติดต่อกันระหว่างทุกโหนดในเครือข่าย 1. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบดาว 2. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบบัส 3. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบวงแหวน 4. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบต้นไม้
ถูกต้องค่ะ
รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายชนิดใด สามารถติดตั้งได้ง่าย เป็นโครงสร้างเครือข่ายที่ไม่ซับซ้อน 1. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบบัส 2. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบดาว 3. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบต้นไม้ 4. รูปแบบการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายแบบวงแหวน
ผิดค่ะ